เขาเรียกจดบันทึกในตัวเราว่าเฮ้ยโอ้โหเทียนอีกจังหวะพอมันเริ่มทนมันเจอ A เจอ B เจอ C เจอ E เจอ F เจอนู่นนี่นั่นไปหมดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เรามีหน้าที่จดรายละเอียดทำละเอียดเก็บรายละเอียดเห็นไหมครับเสร็จปุ๊บเรารอปิดระบบจนกว่าระบบเขาจะเปิดฝาหม้อเอง ตรงที่สำคัญเจือน จุดที่คายคือกระชอกจำต้องปิดระบบแล้วอย่าสำออยอย่า spoil เพราะมันไม่เหมือน เห็นไหมมันมีอัตราส่วนที่โหมันไปดำน้ำมายากกว่านี้เยอะไปอยู่น้ำนานๆนานกว่านี้เยอะโอเคไหมครับไปทำอะไรก็ตามที่โอ้โหแกล้งเซอร์ไม่ดมตดเพื่อนเนี่ยกั้นหายใจดมตดเพื่อนเนี่ยยากกว่านี้เยอะเสร็จปุ๊บเมื่อเราสั่งปิดระบบกลไก automatic ของอะไรเจื้อนตุ๊บตับครับ มันจะร้องเฮ้ยถามจริงเหอะโกรธเคืองอะไรกันหรือเปล่าวะทำไมจะต้องมาวุ่นวายด้วยนี่มันเป็นคำสั่งของ automatic ด้วยไม่ใช่คำสั่งของกึ่ง auto เพราะกึ่ง auto เป็นเรื่องของย่อขยายเราจึงสามารถสั่งการได้ ตัวที่เป็น bot คือตัวบันทึกเป็น auto ดูดผลัก และเก็บอย่างเดียวไม่มีหน้าที่คิดนะครับจำไว้หน่อยนี่คือภาษาอามิอวารอตนะครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งทนไม่ไหวมันต้องกระชอกให้เขากระชอกเองอย่าเปิดฝาเองไม่งั้นที่เราทำมาทั้งหมดเหลวเป๋เลยเพื่อนด่านนี้ เมื่อกระชอกเสร็จปุ๊บอะไรเกิดขึ้นครับมันจะเกิดการ pump up ย่อขยายที่ 100% มาละ ตรงนี้ใส่ MP แล้วก็ PN เข้าไปมูปาก พร้อมกับโยกหัวไหล่ ขณะที่โยกหัวไหล่เจื้อนยกมือขึ้นครับเอามือด้านตรงข้ามจิกเข้าไปที่ใต้ราวนมจิกแรงๆครับให้เจ็บเจ็บเสร็จปุ๊บปล่อยแล้วโยกขึ้นโยกข้างโยกล่าง จิกไปเรื่อยครับโยกย่างเนี่ยครับโยกซ้ายจิกซ้ายจิกขวาโยกขึ้นโยกข้างโยกล่างนี่ 100% นะ 100% นะต้อง 100% นะเสร็จปุ๊บขวานครับนี่จิกให้เจ็บแล้วขวานแล้วปล่อยจิกให้เจ็บแล้วปล่อยแล้วคว้านไปหน้าไปหลัง ความเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองข้าง นี่นะครับ MP เสร็จปุ๊บปริมาณตกไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับจาก 100% เริ่มตกเหลือ 60 เจื้อนจะต้อง จดบันทึกนะครับไม่ใช่จดกระดาษนะครับต้องรู้ครสตัวเรา เมื่อมัน 60% จุดนี้ทำไงครับ เฮ้ย ดูว่าตุ๊บตับมันดีดขึ้นหรือมันโขกลง ถ้าหยุดอากาศอย่างเงี้ยมันโขกลงอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรนักหนาหรอกเจนก็ over acting ไปงั้นแหละ เสร็จปุ๊บให้ดูว่า 60 40 กำลังดี มันคือหัวเชื้อในรอบถัดไปหัวเชื้อในรอบถัดไปให้มาใส่ตัวนี้ครับ ให้มาใส่ตัว เมื่อกี้เราหยุดนะ ให้มาใส่ตัวดูดครับ เห็นไหมดูดอะไรต่อเมื่อกี้เราหยุดนะ ดูดธาตุปรมัตถ์เจื้อนที่เกิดเองไม่มีใครสร้างไม่ได้มีผู้สร้างหรือสิ่งถูกสร้างมันเกิดเองมันเป็นของฟรี แล้วขาดไม่ได้ขาดน้ำยังพอขาดได้ไม่กินข้าวยังได้อากาศขาดไม่ได้วิ่งเข้าไปเข้าสู่อะไรครับโรงงานย่อขยายเหมือนเดิม กักเหมือนเดิมครับ ก็รอ เจออะไรครับทนไม่ไหวดูเหมือนไหม ไม่เหมือนไว้ไปต่อถ้าเหมือนเงือบทำไงคายไปต่อเสร็จปุ๊บไปไงครับดื้อ1 2กลืนน้ำลายช่วย เสร็จปุ๊บปิดอย่าเปิดฝาหม้อเองให้มันเด้งออกของมันเองให้มันออกเองให้ได้แล้วโชคที่เท่าไหร่ครับ 100% เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยครับ หมูปาก น้ำหูน้ำตาไหลช่างมันแต่ต้องดูคอรสอนเสียงด้วย อย่าให้มันหลุดคอรสอนเสียงแรกเริ่มเดิมทีมันจะไม่เท่ากันแต่เราทำไปได้พักมันจะเท่าและอย่าให้เลยคอรสอนเสียงสองข้างโอเคนะครับเสร็จปุ๊บจิกอีกครับจิกเข้าไปนี่ เนี่ยเหมาะกับผู้สูงวัยมากนะครับจิกเข้าไปให้เจอเจ็บเจ็บเสร็จปุ๊บปล่อยเจ็บแล้วก็ด้านข้างด้านล่างขวานหน้าขวานหลังเนี่ยสองข้างไปพร้อมช่วง100เนี่ยครับถือว่าเป็นนาทีทองเลยพอเหลือ60 40สุดท้ายให้มาดูว่าพอเราทำ1เม็ด2เม็ด3เม็ด3ถึง5เม็ดมันแน่นหรือมันโล่ง โอเคนะครับแน่นส่งกันบ้านโล่งส่งกันบ้านโอเคนะครับมีคำถามเนาะมีไหมครับให้เวลา20วินาที20 19 18 17 16 15 14 13 12 10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลาครับ จบรายการครับ